ตรงไปบ่
ตรงไปเลย
เออก็นั่นล่ะมื้อฮื้อมื้อฮื้อจังเขาไปรับ
ตรงไปสู่สามแยกยังเลี้ยวขวา
เออเดี๋ยวสิโทรบอกดอกไปฮอดก่อน
อันนี้ในเขตอำเภอมหาแม่นบ่ครับ
เออเขาก็มันบ่ทันเอาไปส่งแล้วรถมัน
แม่นครับ
อ๋อ ผมก็บ่ได้มาโดนดอกเด้แต่ก่อนนี่ผมก็บวชอยู่มหานี่เด้ บวชเป็นเณรน่ะนะ
ครับวัดใดนะครับ
เออ
วัด ฟ้าหยาด
มันฮอก ข้างในอยู่นะครับ
<laughs> ตอนจบป.6 อยู่บ้านคุณน้ำใสก็มาบวช
เออก็มาแต่ก่อนเนาะเขาก็ไปแต่วันที่4มื้อนี้ก็วันที่เท่าใดแล้วมื้อ
เป็นเณรอยู่นี่อยู่มหาเนี่ยเลี้ยวขวาบ่ครับ
ครับ
เลี้ยวขวา
เออมาแต่วันที่3พุ่น อืม
เลี้ยวขวา
เดี๋ยวหัวก็จอดเลยบ่เนี่ย
เดี๋ยวขวากับซ้ายจอดตรงมอเตอร์ไซค์ครับ มอเตอร์ไซค์นี่
อ๋อนี่ผมก็บ่ได้มาโดนเติบหน่อยเนาะ
จอดจอดตรงมอเตอร์ไซค์ครับ
แถบซ้ายมอไซค์
ครับเขาขางมอเตอร์ไซค์นะครับนะครับ
นี่บ่มองนี่บ่ อ๋อนี่ติอ๋อ
ครับ
ร้านนี่ติ
ครับ
ลง ถึงแล้วนะครับร้านวัสดุ